พระคริสตธรรมเชียงใหม่ของเราปรารถนาที่จะให้นักศึกษา ได้รับการท้าทายแล้วก็ได้รับการเชิญชวนให้มองโลกด้วยมุมมองของพระเยซูคริสต์ที่มีหัวใจสำหรับคนทั้งโลก ปรารถนาที่จะเห็นคนทั้งโลกทุก เผ่าพันธุ์ทุกชนชาติทุกภาษาได้มาถึงความรอดในพระองค์ เราก็เลยจัดสัปดาห์มิชชั่นนะครับ สัปดาห์พันธกิจโลกเพื่อเราจะ ตระหนักรู้ถึงหัวใจของพระเจ้าและพันธกิจของพระองค์ที่มีอยู่ทั่วโลกครับ
เมื่อก่อนในความเข้าใจเราเราคิดว่าการทำภารกิจคือการต้องไปประกาศเราไปต้องเอาข่าวประเสริฐไปให้เขาเท่านั้นนะแต่จริงๆเราเห็นว่าการทำความดีหรือการเข้าไปในสู่ชุมชนเอาสิ่งดีๆไปให้เขาเนี่ยครับก็เป็นการทำภารกิจอย่างหนึ่งเนี่ยครับ
To to
ตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ ได้เห็นว่า ยังมีคนอีกมากมายที่ออกมารับใช้พระเจ้าโดยที่เราไม่รู้นะคะ แล้วก็เคยคิดว่านึกเสียดายว่าอุ๊ยตัวเองอายุมากแล้วเสียดายจังเลย แต่อีกมุมหนึ่งพระเจ้าก็ย้ำเตือนว่าคุณอายุมากแต่ไม่ได้มีเรื่องว่าสายใช่ไหมคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะ support สนับสนุนผู้รับใช้รุ่นใหม่ที่จะออกไปบุกเบิก ไปทำงานพันธกิจของพระเจ้าในที่ที่คนไปไม่ถึงอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้เห็นตรงนี้นะคะ แล้วก็จะฉวยโอกาสค่ะว่าช่วงชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยจะรับใช้ด้วยด้วยการสนับสนุนผู้รับใช้ที่อยากออกไปอย่างเงี้ยค่ะ
เราเห็นว่าพระเจ้าทรงทำงานผ่านหลายๆบุคคลหลายๆทีมในการทำภารกิจของพระเจ้าให้สำเร็จซึ่งสะท้อนกับตัวเราเหมือนกันว่า เราเป็นคนนั้นไหมที่พระเจ้าจะทรงใช้ให้เกิดผลในทางของพระเจ้าเป็นจุดเล็กๆที่พระเจ้าทรงใช้ให้เกิดภาพรวมใหญ่ๆที่พระเจ้าต้องการให้เกิดขึ้นในแผ่นดินไทยในประเทศของเราหรือในโลกของเราหรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับหรือว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้านั้นจะสัมผัสและแตะต้องหัวใจของพวกท่านที่จะออกไปทำภารกิจของพระเจ้าร่วมกันไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานหรือองค์กรใดๆนะครับก็รู้สึกว่าได้รับพระพรผ่านทางสัปดาห์นี้เป็นอย่างมากครับผม
สิ่งที่ผมได้รับการหนุนใจนะครับจาก Mission Week ในครั้งนี้นะครับก็คือว่า จริงๆแล้ว เราเนาะหรือตัวผมเองนะอาจจะต้องออกจากเขตความสบายของตัวเองบ้างนะครับไม่ใช่แค่จดจ่อกับสิ่งที่เราทำในปัจจุบันนะก็เป็นสิ่งที่ท้าทายผมเหมือนกันเนาะเราคิดว่าอาจจะมีอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างที่ไม่อยากให้เราเอง ออกจากตรงนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าพระเจ้านำอยากจะให้เราเองที่จะฟังเสียงของพระเจ้าเหมือนพี่น้องหลายๆคน
ส่วนหนึ่งเรียนเอกมิชชั่นนะคะก็ทำให้มีภาระใจที่อยากจะทำหน้าที่ในการ ออกไปทำภารกิจของพระองค์ในการประกาศความรักของพระเจ้า อีกอันหนึ่งก็คืออยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการอธิษฐานเผื่อด้วยสำหรับองค์กรที่เขาทำภารกิจในประเทศไทยค่ะ
เราก็ควรที่จะต้องเชื่อฟังพระเจ้าเหมือนเช่นกับอาจารย์หรือว่ามิชชันนารีแต่ละท่านที่เขา ได้กล้านะครับเอาข่าวประเสริฐของพระเจ้านี้ไปบอก ต่อพี่น้องที่ยังไม่ได้ยินถึงแม้ว่าจะเป็นการเสี่ยงอันตรายก็ตามนะครับก็ส่วนตัวผมผมคิดว่าก็ต้องเริ่มจากคนรอบข้างก่อนครับแล้วค่อย ขยับขยายไปเป็นคนข้างบ้านนะก็คือ นำความกล้าแล้วก็การเชื่อฟังของพระเจ้านี้ ใช้ให้เกิดผลในแต่ละวันครับ
จากสัปดาห์มิชชั่นนะคะ ข้าพเจ้าได้รับพระพรอย่างมากมายนะคะทำให้ข้าพเจ้านั้นมีภาระใจที่อยากจะออกไปทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่โปรดใช้ข้าพเจ้าไปเถิด
ส่วนตัวเองได้สะท้อนแล้วก็ได้ คิดว่าเราอยู่จุดไหนนะคะในงานภารกิจของพระเจ้า แล้วก็ได้ใคร่ครวญถึงหัวใจของพระเจ้าที่พระองค์ทรงมีต่อคนที่ยังไม่รู้จักพระองค์ และความรักความยุติธรรมของพระเจ้า ความเมตตาของพระเจ้าที่ไปถึงคนเหล่านั้น แล้วส่วนตัวเองอยากจะให้หัวใจของตัวเองเนี่ยได้ตอบสนองต่อพระทัยของพระเจ้า แล้วก็รักคนเหล่านั้น เราได้หยิบยื่นและได้ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อคนเหล่านั้นค่ะ
มองย้อนกลับไปที่ตัวเราแล้วเนี่ยเอ๊ะหลายครั้งเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็มีชีวิตที่สุขสบายนะเราก็มีพระเจ้านะเรามีสันติสุขนะมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเอ้ยเราใช้เวลาที่เหลือเนี่ยไปเพื่ออะไรทั้งๆที่ในขณะที่เรายังอ่านั่งชิลๆบนโซฟากินข้าวอย่างมีความสุขแต่มีอีกหลายๆคนที่เขาต้องหลบๆซ่อนๆเขาต้องแบบหวาดกลัวระแวงต่างๆนานาก็รู้สึกว่าเออพระเจ้าก็หนุนใจให้เราจะเฮ้ยมีใจที่จะอ่า อ่าคิดถึงพวกเขานะแล้วก็มีใจที่อยากจะแบบอธิษฐานเผื่อพวกเขานะให้เขาที่จะพบกับพระเจ้าพบกับสันติสุขที่แท้จริงครับ